ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี อ่ะถ้าเราเปิดใจรับฟังล่ะมุมมองเขาที่เขาคิดว่าโลกกลมโลกมันแบนเนี่ย เขามองยังไงฮะอ่ะอย่างแรกเนี่ย เขาบอกว่าโลกนี้มันแบนเหมือนแผ่นดิสนะมันไม่ได้กลมเหมือนลูกบอล สวัสดีครับพบกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดีอีกครั้งนะครับ ในปัจจุบันนี้เราคุยกันบ่อยนะครับเรื่องของการเปิดใจรับฟังความเห็นที่แตกต่างนะครับเราก็มักจะบอกว่า เห็นต่างได้แต่ก็อย่าแตกแยกอย่าทะเลาะกันนะครับแต่ว่าใน EP นี้ผมมีทฤษฎีบางอย่างนะครับที่เรียกว่าอาจจะมาท้าทาย ความคิดที่ว่าถ้าเห็นต่างเนี่ยมันต้องคุยกันได้หรือเปล่าจะเปิดใจรับฟังยังไงคุณผู้ฟังจะมีวิธีการในการรับฟังยังไงครับว่าเนี่ยทฤษฎีที่มันแตกต่างกันเนี่ยทำไมเขาถึงใช้วิธีคิดแบบนี้นะครับนั่นก็คือทฤษฎีที่เรียกว่า flat earth นะครับคือโลกใบเนี้ย มันแบนมันไม่ได้เป็นทรงกลมนะครับทั้งที่ ปัจจุบันนี้วิทยาศาสตร์เราไปไกลมากนะครับเราส่งนะฮะ จรวดไปนอกโลกเราส่งดาวเทียมไปนอกโลกนะครับ แต่ว่าก็ยังมีคนแล้วก็ มันมีหลักฐานมากมายครับที่มาหักล้างความเชื่อเรื่องว่าโลกมันแบนเนี่ยมันแทบจะมันไม่เหลือ มันแทบจะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะมาบอกได้แล้วว่าโลกมันยังมีโอกาสแบนอยู่นะครับ แล้วก็เราประดิษฐ์กล้องโทรทัศน์เราประดิษฐ์เครื่องมืออะไรต่างๆมากมายนะที่ส่องออกไปเห็นดวงดาวนะฮะในกาแล็กซี่ ทุกดวงมันก็กลมหมดนะฮะมันจะมีแต่โลกมนุษย์ที่แบนอยู่ดวงเดียวหรือเปล่าก็คงไม่น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้แล้วเนี่ยนะครับ แต่ก็ไม่น่าเชื่อว่าชาว Flat Earth เนี่ยนะที่เชื่อว่าโลกแบนเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังมีจำนวนมหาศาลนะครับใน ที่โดยเฉพาะในประเทศอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีการจัดประชุมสัมมนาประจำปีด้วยนะครับ แล้วมี community ของเขาเองเลยอ่ะถ้าเราเปิดใจรับฟังล่ะมุมมองเขาที่เขาคิดว่าโลกกลมโลกมันแบนเนี่ย เขามองยังไงฮะอ่ะอย่างแรกเนี่ย เขาบอกว่าโลกนี้มันแบนเหมือนแผ่นดิสนะมันไม่ได้กลมเหมือนลูกบอลนะครับ ให้มันหน้าตาของโลกในมุมมองของเขาเนี่ยมันหน้าตาเหมือนพวกแผ่น DVD นะครับ ก็แผนที่ของชาว Flat Earth ก็จะไม่เหมือนกับแผนที่ของ ที่เราเรียนมาในมหาวิทยาลัยในโรงเรียนนะฮะที่โลกมันกลม นะครับ ก็เราก็ต้องบอกว่าไอ้ความเชื่อเรื่องโลกแบนนี่จริงๆมัน ถูกเชื่อมาเป็นพันๆปีแล้วนะครับ เมื่อก่อนนี้คนโบราณก็ ก่อนที่จะมีวิทยาศาสตร์มีอะไรเนี่ยนะครับที่ถูกพิสูจน์ได้เนี่ย ทุกคนนะเชื่อว่าโลกแบนแน่นอนนะครับ แล้วก็อ่ะทฤษฎีที่2เนี่ยเขาบอกว่าโลกกลมเนี่ยนะฮะ เป็นทฤษฎีสมคบคิดหรือ conspiracy theory บางอย่างครับ ที่ ถูก เรียกว่าสร้างขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้ ชาวโลกอย่างเราๆเนี่ยนะเชื่อเรื่องโกหกนี้ครับว่าโลก มันกลมจริงๆอ่ะโลกมันแบนนะครับ แล้วก็ทฤษฎีไอ้โลกกลมเนี่ยมันเป็นการไปทำลายความเชื่อทางศาสนาเป็นการขัดแย้งต่อความเชื่อทางศาสนาซึ่ง ก็น่าตั้งข้อสงสัยแล้วมันไปขัดแย้งกับศาสนาอีท่าไหนเพราะว่าถ้าเกิดว่าไปดูจริงๆเนี่ยมันแทบไม่มีศาสนาไหนมานั่งพูดนะครับว่าโลกมันกลมหรือมันมีลักษณะท่าทางมันเป็นยังไงนะครับ ถ้าว่าด้วยเรื่องของแรงโน้มถ่วงข้อต่อไปนะครับ ชาว Flat Earth เนี่ยเขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงนี่เป็นภาพลวงตานะครับ สิ่งที่เซอร์ไอแซคนิวตันค้นพบเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเหลวไหลนะครับจริงๆเนี่ย มัน ทฤษฎีแรงโน้มถ่วงต่างๆเนี่ย มัน เพราะโลกมันแบนไงนะครับมันถึงทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยมันตกลงบนพื้นโลก มันไม่ใช่มีเรื่องแรงโน้มถ่วงอะไรเลยมันไม่ใช่ว่าถ้าโลกมันกลมเนี่ย ของมันจะตกลงพื้นได้ไงก็เพราะโลกมันแบนต่างหากนะครับอ่ะ นี่ก็เป็นอีกทฤษฎีหนึ่งนะครับ คือชาวโลกแบนเนี่ยนะฮะ เขาก็บอกว่าวัตถุต่างๆมันไม่ได้พุ่งลงไปข้างล่างนะตามทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของนิวตันคือไม่ได้วิ่งกลับเข้าไปหาพื้นผิวโลกนะครับ แต่โลกต่างหากครับ ที่กำลังเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนไปเรื่อยๆ โดยพลังงานลึกลับที่เรียกว่า dark energy ครับซึ่งเป็นพลังงานที่เป็นสมมติฐานนะที่อยู่ในอวกาศแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นตามอัตราการขยายตัวของเอกภพเพราะฉะนั้นอ่ะ มุมมองนะฮะ เซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยบอกว่าแอปเปิลหล่นลงพื้นนะเพราะว่ามันมีแรงโน้มถ่วงใช่ไหม gravity แต่ชาว flat earth เนี่ยบอกว่าวัตถุไม่ได้พุ่งลงไปข้างล่างครับแต่เพราะว่าโลกนะมันเป็นแบนๆใช่ไหมแล้วมันพุ่งขึ้นข้างบนตลอดเวลา พอมันเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนตลอดเวลาเรื่อยๆเนี่ยวัตถุต่างๆมันถึงต้องตกลงพื้นตลอดเวลาไง นี่คือมุมมองของเขานะครับ ทีนี้คำถามต่อไปแล้วที่ NASA ส่งยานอวกาศไปดวงจันทร์ล่ะเรื่องจริงหรือเปล่า ชาว Flat Earth บอกว่านี่เป็นเรื่องหลอกลวงครับ ไม่ใช่เรื่องโลกกลมหรือแบนทั้งนั้นนะครับแต่ว่าชาวโลกแบนบอกว่าทั้งหมดเลยครับที่ NASA ทำขึ้นมาเป็นเรื่องหลอกลวงหมดเลยไม่ว่าจะเป็นนีลอาร์มสตรองไปเหยียบดวงจันทร์นะครับมีนักวิทยาศาสตร์เป็นพันๆคนทำงานให้ NASA นะครับมีรถไปเหยียบดาวอังคารเดินทางไปอวกาศทุกอย่างนี้ครับในสายตาของชาว Flat Earth ไม่เคยเกิดขึ้นครับ เพราะว่าโลกมันแบนทุกอย่างที่อยู่ ภายใต้ปฏิบัติการของ NASA คือ เรียกว่าเป็น propaganda นะฮะหรือเป็นโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อปกปิดความจริงนะเป็นการโกหก คนบนโลกนี้นะครับ อ่ะงั้นคำถามคือ แต่ถ้าโลกมันแบนน่ะนะฮะน้ำทะเลมหาสมุทรเนี่ยมันไม่ไหลออกจากโลกหมดเหรอถูกไหมฮะ เขาก็ชาวโลกแบนเขาก็มีทฤษฎีบอกมาหักล้างเรื่องนี้ด้วยเช่นกันฮะเขาบอกว่า โลกเนี่ย นะที่แบนเนี่ยมันมีกำแพงน้ำแข็งสูง นะฮะเป็นร้อยร้อยเมตรเลยเนี่ยอยู่ที่ขอบโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มันถึงไม่มีการตกขอบโลกครับแล้วก็ โลกเนี่ย น้ำทะเลมันถึงไม่ได้ไหลออกนอกโลกไปได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลักษณะของโลกเราครับนะฮะมีขอบโลกอยู่อีกที ว่าเป็นกำแพงน้ำแข็งสูงนะครับ นอกจากนี้ครับชาวโลกแบนก็ยังเชื่อว่าโลกเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนศูนย์กลางของจักรวาลนะครับ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ย รอบตัวเราเนี่ยกำลังเคลื่อนอยู่รอบตัวเรานะครับดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์เนี่ยอยู่ห่างไปไม่มากนะครับ แล้วก็ดวงดาวเนี่ยก็หมุนตามเข็มนาฬิกาอยู่ห่างออกไปไม่มากจากโลกมนุษย์เราเลยนะครับ ก็ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยฮะเขาบอกว่าให้ไปดูคุณลองไปถ่ายภาพแบบ time lapse ดูได้นะ time lapse ก็คือให้เห็นการโคจรของดวงดาวต่างๆ บนอวกาศใช่ไหมฮะจะเห็นเลยฮะจากภาพ time lapse ว่าโลกเนี่ยเป็นศูนย์กลางของจักรวาลเพราะว่าทุกอย่างมันหมุนเป็นวงกลมหมดเลย ทุกอย่างบนฟ้าหมุนรอบโลกของเรานะครับ ข้อต่อไปครับ แล้วเส้นขอบฟ้าล่ะ มันโค้งๆ เพราะว่าโลกมันกลมหรือเปล่า เวลาที่เราเห็นภาพถ่ายดาวเทียมนะฮะจากดาวเทียมเนี่ย โลกเรามันกลมๆเส้นขอบฟ้ามันก็โค้งๆถูกไหมฮะในหนังทุกเรื่องซูเปอร์แมนบินเนี่ยก็จะเห็นโลกใช่ไหมฮะ จะเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์กำลังเหาะเข้ามาจะเป็น ซูเปอร์ฮีโร่ตัวไหนออกไปนอกโลกมองโลกกลับเข้ามาเห็นขอบโลกเป็นกลมๆหมดเลย เรื่องนี้สำหรับสายตาของชาว Flat Earth เนี่ยเขาบอกว่า นี่เป็นเรื่องโกหกครับ คือภาพถ่ายที่ทำให้เราเห็นเส้นขอบฟ้าแบบโค้งเนี่ยเป็นการตัดต่อเพื่อเอามาหลอกลวงชาวโลกในความเป็นจริงครับเส้นขอบฟ้าเนี่ยมันเป็นเส้นตรงนะครับ แล้วถ้า โลกกลมเนี่ยเครื่องบิน เวลาบินเนี่ย จะต้องบินหันหัวทางไหนยังไงครับ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องบินบินเนี่ยนะฮะต้องหันหัวลงพื้นตลอดเวลาเพื่อให้มันโค้งไปตามขอบโลกนะถูกปกติเนี่ยมันจะต้องวิ่งไปตามเส้นแกนโลกนะก็ต้องโค้งไปตามโลก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราหักหัวตรงเรื่อยๆแน่นอนเครื่องบินวิ่งออก นอกโลกแน่นอนพอนึกภาพออกใช่ไหมฮะเพราะนั้นการบินเนี่ยมันก็ต้องโค้งนะตาม แนวขอบของโลกต่างๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการบินเนี่ย มันก็ต้อง วิ่งเป็นเส้นโค้งชาว Flat Earth เขาบอกไม่ใช่ เครื่องบินเนี่ยจริงมันบินเป็นเส้นตรง แต่ว่าถ้าไปถามนักบินก็บอกถ้าบินเป็นเส้นตรงนี่บินออกนอกโลกแน่นอน นะครับ ส่วนอ้าวแล้วถ้าเกิดเวลานาซาก็ถ่ายภาพถ่ายดาวดวงอื่นหรือเวลาเราดูกล้องโทรทัศน์หรืออะไรก็ตามเนี่ย ก็เห็นภาพดาวดวงอื่นมันกลมไม่ใช่เหรอนะครับ ชาว Flat Earth ก็บอกว่าอย่าไปเชื่อภาพถ่ายจาก NASA ครับเพราะว่า ดวงดาวต่างๆที่ถ่ายออกมาเนี่ย เป็นทฤษฎีสมคบคิดเป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นโลกอื่นๆนะดาวดวงอื่นๆเนี่ยแบนๆเหมือนโลกเราเนี่ยแหละนะครับ แล้วก็ภาพถ่ายต่างๆนี่เป็นเรื่องโกหกทั้งนั้นเลยอ้าวแล้วดาวเทียมล่ะดาวเทียมมีอยู่จริงหรือเปล่า นะถ้าส่งดาวเทียมออกไปนะครับแล้วก็ส่งพวกพิกัด GPS หรือการคำนวณอะไรต่างๆเนี่ย ความเชื่อของชาวโลกแบนคือดาวเทียมไม่มีอยู่จริงนะครับ ทุกอย่างเนี่ยเป็นเรื่องโกหกหมดเลยไม่มีดาวเทียมเป็นพันๆดวงอะไรที่อยู่รอบโลกไม่มีเลยนะครับ นี่คือมุมมองนะครับของ ชาว Flat Earth นะครับ มันมีทฤษฎีนะฮะที่ชื่อว่า Zetetic นะฮะ ทฤษฎีนี้เนี่ย อธิบายในหนังสือที่ชื่อว่า Zetetic Astronomy นะ Earth Not a Globe นะเขียนโดย Samuel Birley Rowbotham นะอธิบายในหนังสือเล่มนั้นเอาไว้ว่า คำตอบนั้นง่ายมากสำหรับชาวโลกแบนครับดาวเคราะห์ของเราดูเหมือนแล้วก็รู้สึกได้ว่าโลกแบน ซึ่ง Zetetic ทฤษฎี Zetetic เนี่ยบอกว่า ถ้าคุณเชื่ออะไรครับสิ่งเหล่านั้นก็จะเป็นแบบนั้นแหละตามมุมมองของคุณ สิ่งที่ผมอยากสรุปใน EP นี้ครับ ไม่ว่าคุณจะเชื่อเรื่องอะไรก็ตามครับ ตรวจสอบความเชื่อของคุณให้ดีก่อนครับ สิ่งที่คุณปักใจว่ามันต้องเป็นแบบนี้ 100% แน่นอน มันอาจจะเป็นที่มาของทฤษฎีที่ชื่อว่า Zetetic Theory นี้ก็ได้ครับว่า ถ้าคุณสามารถเชื่อได้แม้กระทั่งว่าถ้ามันมีคนที่สามารถเชื่อได้แม้กระทั่งว่าโลกใบนี้มันไม่ได้กลมแต่มันแบน ความเชื่อบางอย่างของคุณครับ บางอย่างมันอาจจะเป็นสิ่งที่มันเชื่อเหมือนโลกแบนนี้ก็ได้หรือเปล่าครับ เพราะฉะนั้น <coughs> ทาง พุทธศาสนานะครับพระพุทธเจ้าท่านก็มีบทที่ชื่อว่ากาลามสูตรเนาะนะฮะ ก็บอกว่าอย่าไปเชื่ออะไรง่ายๆครับอย่าไปเชื่อแม้กระทั่งว่าคนนั้นเป็นอาจารย์ของเราอย่าไปเชื่อแม้กระทั่งว่ามันมีสิ่งที่พิสูจน์ได้แล้วอย่าไปเชื่อแม้กระทั่งว่าคุณเห็นด้วยตาตัวเองนะคือทุกอย่างเนี่ยอย่าไปอยู่ดีๆปักใจเชื่อด้วยเหตุผลอะไรก็ตามบางอย่างเนี่ยเรารับรู้เอาไว้ก่อน ยังไม่ต้องรีบเชื่อก็ได้ครับนะฮะก็รับรู้เอาไว้มันมีวิธีคิดแบบนี้มันมีเรื่องนี้คนคนนี้เขาคิดแบบนี้ สิ่งความขัดแย้งนี้มันเกิดขึ้นด้วยแบบนี้นะแต่อย่าเพิ่งไปรีบตัดสินอย่าไปปักใจเชื่ออย่าเพิ่งรีบผันตัวเองไปเป็นแฟนคลับที่แบบโอ้โห ทั้งโปรโมททั้งแบบ ขายของเต็มที่เพื่อจะให้คนอื่นเนี่ยต้องมาเชื่อตามคุณ เพราะว่า เชื่อว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆนะแล้วก็พยายามที่จะทำให้ความเชื่อนั้นเนี่ยมันเป็นผลดีกับคนอื่นคุณอย่าไปหลงผิดนะคุณต้องเชื่อนะครับ เพราะว่าก็ไม่แน่คุณอาจจะเป็นเหยื่อแบบอย่างนี้ก็ได้นะทฤษฎีเซเทติกเนี่ยแหละนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วพบกันใน EP ต่อไป สวัสดีครับ ทะยาน Daily Podcast ให้ทุกวันทะยานไปพร้อมเรื่องราวดีๆกับผมโธมัส พิชเยนทร์ หงษ์ภักดี